Jolasma box set มีอะไรกันบ้าง jolasma item เด็ดๆ ตัวแรกเลยเซรั่ม Exosome เป็น Exosome เข้มข้นจะช่วยลดริ้วรอย ลดกระเป๋าแก้มตีนการ่องแก้มร่องน้ำหมากที่สำคัญเลย กระชับรูขุมขนได้ดีมากๆมอยเจอไรเซอร์ที่ทำให้ผิวขาวกระจ่างใสตลอดทั้งวัน อุ้มน้ำได้พันเท่าล็อกน้ำยาวนานอีก เจ็ดสิบสอง ชั่วโมง สลายฝ้าเก่ายับยั้งการเกิดฝ้าใหม่ item ต่อมาก็คือกันแดดของ jolasma เป็นโปรไบโอติก lysate เกลี่ยง่ายซึมไว ป้องกันแดดได้ สิบสอง ชั่วโมง tone up ผิวอีก หนึ่งถึงสอง ระดับทันทีที่กันแดดกลืนลงผิวให้คุณภาพผิวฉ่ำๆที่สำคัญเป็น anti pollution ป้องกัน พี เอ็ม สองจุดห้าด้วยนะและคอลลาเจนสูตรยับยั้งการเกิดฝ้ากระจุดด่างดำมี สอง สูตรอยู่ในกล่องเดียวกัน สูตรเช้าป้องกันแดดป้องกัน ยู วี เอ ยู วี บี ป้องกันการเกิดฝ้ากระจุดด่างดำและสูตรก่อนนอนมีทั้ง dipeptide tripeptide niacinamide และ rice extract ช่วยทำให้ผิวนุ่มชุ่มชื้น โครงสร้างผิวแข็งแรง ใครมีแฟนให้ลูบหลังลูบก้นดูนะบอกเลยเรียบเนียนทั้งตัวแน่นอน ทั้งหมดนี่คือสิ่งที่เราจะได้รับราคาปกติแล้วเนี่ยเกือบเกือบห้าพัน บาท แต่ใครที่สั่งเซตนี้เข้ามา จะได้รับสินค้าทั้งหมดที่พูดไป ในราคาเพียง สามพันเก้าร้อยเก้าสิบเก้า ทั้งพันสี่ใบมีทอน เซตนี้มีจำนวนจำกัด ใครได้รับของแล้วช่วยคอมเมนต์มาบอกด้วย ประทับใจตัวไหนมากที่สุด ใครรีวิวแล้วกินใจแม่ค้าถูกใจสุดๆ เดี๋ยวทางแบรนด์จะติดต่อกลับไปเพื่อให้สินค้ากับลูกค้าเป็นการขอบคุณนะคะ ใครยังไม่ได้ลองคลิกที่ตะกร้าเลยนะ